มันเค็มอยู่แล้ว จริงมันเค็มอยู่แล้ว
อ้าวนี่ไม่เอาน้ำเลย
มันคือยำอะไรคะ
ยำน้ำปลา แบบยำน้ำปลาเออ
กลัวไข่ไม่เค็มไง
มันเค็มจริงๆมันเค็มจริงมันไม่ถ้าเผ็ดถ้าเปรี้ยวถ้าโอเคแต่ ผมเป็นโรคไต
อันนี้ไม่มีน้ำเลย
แสดงใหม่แสดงใหม่ อ่ะป้อนป้อน
คือที่ฟันไม่มีไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าอายุเยอะนะ
เฮ้ย มองไม่เห็นด้วย งอน อันนี้มันลืมตัวให้แล้วให้ได้ยัง
มันเค็มอยู่แล้ว จริงมันเค็มอยู่แล้ว
อ้าวนี่ไม่เอาน้ำเลย
มันคือยำอะไรคะ
ยำน้ำปลา แบบยำน้ำปลาเออ
กลัวไข่ไม่เค็มไง
มันเค็มจริงๆมันเค็มจริงมันไม่ถ้าเผ็ดถ้าเปรี้ยวถ้าโอเคแต่ ผมเป็นโรคไต
อันนี้ไม่มีน้ำเลย
แสดงใหม่แสดงใหม่ อ่ะป้อนป้อน
คือที่ฟันไม่มีไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าอายุเยอะนะ
เฮ้ย มองไม่เห็นด้วย งอน อันนี้มันลืมตัวให้แล้วให้ได้ยัง